เอาทุกคนบอกไม่ทำก็มี คนบอกทำได้ก็มี คนบอกถึงก็มี คนบอกไม่ถึงก็มี หลักการพวกนี้ใครเป็นคนบัญญัติใครเป็นคนรู้จริง หรือเรารู้จริง เราก็ไม่รู้จริงใช่ไหมแม้แต่การใส่บาตรการทำบุญทานเนี่ยบางคนบอกทำทานไม่ได้ ใครรู้จริงนะเรื่องนี้ พุทธเจ้าเป็นคนรู้จริงและบัญญัติข้อมูลจริงออกมาปั้ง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 เราเนี่ยจำมาแค่นั้นนะแต่เรากำลังจะมาแยกว่าสิ่งที่เราจำมาเนี่ยมันถูกหรือผิด มันไม่ได้อยู่ว่าวิธีการแตกต่างแตกต่างมันแตกต่างกันทั้งนั้นแต่ใครล่ะเป็นคนคิดวิธีนี้คนแรกเรามาสาวหาต้นตอ ใครอ่ะโยมเอามาจากใครเอามาจากพ่อพ่อมาจากใครปู่ปู่มาจากใครจากทวดทวดมาจากใครไล่ไล่ไล่ไม่ชนพระพุทธเจ้าหรอเพราะคนแรกที่พูดเรื่องศาสนาพุทธบัญญัติคนแรกคือพระพุทธเจ้า แต่คนนั้นก็ตรวจนะบอกพระพุทธเจ้าสอนก็แม่ธรณีอะไรที่เขาพูดขึ้นแต่พอมาตรวจเนี่ยว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้พูด เรากำลังมาแยกแฟกต์ความจริงกับสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงออกจากกันก่อน ไม่ใช่ว่าเอ๊ะต่างวิธีหรืออะไรภายใต้ความจริงนั้นที่ศาสดาบัญญัติมีวิธีต่างๆอย่างไรมีมีเช่นมรรควิธีในการเข้าถึงวิมุตติเยอะแยะพระเจ้าบัญญัติ แต่ไอ้พวกที่บัญญัติเกินก็มีเช่น นั่งสมาธิแถวลพบุรีก็เข้าฌานแล้วต้องสั่นแต่พูดว่าฌานเหมือนกันแต่ต้องสั่น แต่พระเจ้าเคยสอนนะว่าสั่นไม่เคยสักครั้งเดียวแต่พระเจ้าสอนว่ากายต้องสงบระงับอ้าวสวนกันแล้วนี่เห็นไหมอ่าแล้วข้อมูลตรงจริงคือของใครนี่แหละปัญหาคือตรงนี้ เนี่ยหรือถ้าโยมไม่มีมาตรฐานตรงนี้โยมจะไม่รู้อะไรเลยและโยมก็จะจำไปจำไปตามเขาว่าเขาว่าทั้งนั้นเลย และสาวหาต้นตอไม่ได้เรากำลังเอาต้นตอมาให้โยมดูว่าต้นตอศาสนาพุทธอยู่ที่ไหนตรวจได้อย่างไรณวันนี้แต่ก่อนโยมต้องเปิดเล่มใหญ่ๆอย่างนี้บอกไม่ต้องกดวินาทีเดียวตอนนี้เข้าใจไหม หลักการคือตรงนี้